นะ
แชร์จอก่อน อ่ะ
เอาละนี่คือภาพเกมนะครับ
ภาพขึ้นบอกนะแพตตี้
อืม โหลดอยู่เลย โอ้สวัสดี
สวัสดี อ่าแต่รอเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่งเล่าประวัติอีกครั้งหนึ่ง
ขึ้นแล้ว
อ่า
แต่มัน แต่มันค้างๆอ่ะ
อ่า
เออภาพภาพค้างอย่างไม่เป็นไรเดี๋ยวจะปรับเป็นจอใหญ่อีกทีนึง
ภาพค้างก็ค้าง
มันมันจะนิดหน่อย มันจะ delay นิดนึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าอ่าโอเคตอนนี้ไม่น่าจะค้างละเพราะว่าเมื่อกี้เราติดอัปโหลด YouTube อยู่ ตอนนี้น่าจะโอเคละ ปิดละ
โอเค
อ่ะภาพขึ้นบอกนะ
คือ คือในเรื่องเกมคือเราเป็นเด็กฝึกเหมือนแบบเทอมอ่ะไม่มีงานทำมา ทำทำงานในร้านพิซซ่าด้วยการเป็นยามกะดึก
อืม
เที่ยงคืนถึงหกโมง
อืม
แค่นั้นแหละ
อืม
โดยหน้าที่เราคือกันไอ้พวกหุ่นยนต์พวกเนี้ยหุ่นยนต์น่ารักน่ารักพวกเนี้ย
อ่า
เดินเดียวจากร้านแค่นั้นแหละ
อืมแค่นั้นแหละเพราะว่ามันมันเป็นหุ่นยนต์แบบอะไรอ่ะทำงานอัตโนมัติอ่ะเอาไว้เอาไว้เล่นกับเด็กๆในร้าน
มันอาจจะ ทำงานตอนมัด
เป็นสื่อมัลติมีเดียอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ทีนี้เนี่ยหน้าที่ของเราก็คือเรามีแบตอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เรามีแบตอยู่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คอยเฝ้ากล้องไว้แค่นั้นแหละ
คอยเฝ้ากล้องไว้ไม่ให้หุ่นมันหนีจนถึงเช้าเที่ยงคืนถึงหกโมง อ่ะ ดูกันเลย ดีกว่า
อ่า เป็นคืนแรกเลยใช่ไหม
นี่คือแรกเลยเหรอ คือสองเลยสิ
สองเลยก็ได้
คือสองเลย
สองเลย
อ่าคือคือแรกมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไงก็ผ่านมาได้ด้วยดีก็มีเหตุ มันก็มีแบบหุ่นยนต์มันก็เป็นเพี้ยนบ้างแบบแอบเดินไปเดินมาบ้างนิดๆหน่อยๆฮะ อ่า
นะให้ให้เจอของจริงไปเลยใช่ไหมโอเค
ใช่คือนี่ อืมเนี่ยเริ่มต้นเราก็จะมีแบตเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาบีบงานว่าเองยังอยู่ไปซะ เที่ยงคืน
เออเฮลโล
ก็นั่งดูหุ่นอืม หน้าที่เราไม่มีอะไรมากเราก็เฝ้าหุ่น ขวาล่างนี่ก็คือ ปิดซะทำขาด ขวาล่างนี่เป็นแผนที่ร้านเราก็เฝ้าหุ่นสามตัวเนี้ยไม่ให้มันหายไป นั่นเอง หน้าที่เราก็มีแค่เนี้ยเฝ้าหุ่นสามตัวแล้วก็ต้องคอยเช็คกล้อง แล้วก็นั่งเรื่อยเปื่อยเช็คกล้องไม่ให้มันหายไป พอถึงเช้าก็จบภารกิจใช่
ไหนลองหน่อยลองจิ้มจมูกเฟดดี้ในโปสเตอร์หน่อย น่ารักอ่ะ
อ้าวไฟดับ
ใช่ไม่ใช่ร้อน
กล้องเพี้ยน อ้าวเฮ้ยหาย
เอาโชว์เศษหาย
อ้าวเฮ้ยหาย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยหายยาวหายยาว
ตายแล้วทำไงดี ฉันไม่ปิดประตูง่ายๆหรอกเว้ย
ดูเหอะ
พอมันหายแล้วก็ต้องมานั่งไล่กล้องเช็คว่ามันไปไหนอ่ะอ่ะอ่ะนี่มันมาโผล่ตรงนี้หนึ่งตัวอีกหนึ่งอัน
สองตัว
นี่อีกหนึ่งตัวอันนี้อยู่ที่เดิมเนี่ยมีสองตัว เนี่ยเราก็ต้องคอย
เออมองกล้องจริงด้วยอ่ะ
ใช่เราก็ต้องคอยเช็คว่า มันยังอยู่ที่เดิมไหมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินราคาแพงมัน ทำด้วยเทคโนโลยีอนิเม animatronic สักอย่าง
เอ๊ะขนาดนั้นเลย
เขาเป็นหุ่นยนต์นี่นา เราก็ต้องเช็คกล้องเพราะว่าไอ้เขาก็จ้างเรามาหลายตังค์อยู่อะจะมา
ร้อยสิบดอล
เออจะมาทำงานแบบช่วยๆก็คงไม่ได้อะเพราะว่า วันละสิบดอล ใช่ป่ะอย่างนี้เราก็เห็นว่ามันอยู่ที่
สิบดอล
สอง เอ เนี่ยมันแวบๆอยู่นู้น
ค่าแรงขั้นต่ำเองไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ก็นะ
ร้อยยี่สิบดอลต่ออาทิตย์
เออร้อยยี่สิบดอลต่ออาทิตย์อะทำไงอะ
ประตูเปิดเองอีกแล้วแป๊บนึง
เราเป็นเด็กนักศึกษาเราก็ต้องทำใจ แล้วเราก็ทำได้สองอย่างคือปิดประตู เปิดไฟสองอย่าง
แล้วก็สองกล้อง
มีสองทางแล้วก็ส่องกล้อง สองกล้องว่ามันหายไปไหนป่ะ
หายไปแล้วมั้ง
เนี่ยแล้วก็ไม่รู้มันหายไปไหนเราก็ต้องเช็คกล้องใช่ป่ะ อยู่ไหนเนี่ยนี่นี่อยู่ที่สามใช่ป่ะ แล้วก็ ไอ้ไก่มันอยู่ที่เจ็ดตัวนี้ก็อยู่ที่เดิมสามก็เจ็ด แล้วก็ปิดกล้อง เช็ค เช็คเนี่ย ก็หน้าที่มันก็ลำบากนิดนึงคือ พวกนี้มันก็เดินไวซะด้วยดิบางทีแล้วก็คุมมันยากอะ เทคโนโลยี Android ประมาณนั้น
อ่า มันอาจเป็นเทคนิค Google ที่ทำมาทำทำไว้อ่ะ
อืม Android ใช่ไหม เก็บพยายามจะ
ใช้ Android โอ
เล่น
เอส เหรอ จ้ะ
พูดแบบจริงจังนะคือคือ
จ้ะ
Google มันซื้อเทคโนโลยีหุ่นยนต์ไปแล้ว
จ้ะ
มันไม่ไม่ได้เป็นมุก
ไก่มันหายแล้วทำไงดีอะตลอ
ถ้าแบตหมดก่อนนะเพิ่งตีสองเอง
เดี๋ยวก็รู้เว้ย
ถ้าแบตหมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ดูครับเพราะเรา
เราก็ต้องอยู่ในความมืดมิด
คือเรามั่นใจว่าจะไปสั่งไม่ถึงตีห้าแน่
นั่นสิ
อ่าคุยคุยของกินละ
เราได้ยินเสียงจากทางขวา
นี่เจอจุดคลายเครียดแล้วใช่ไหม
ได้ละได้ละได้จุดใกล้เคียงละ อ่ายี่สิบเจ็ด
อ่ามองกล้องเลย เครียดมากปรับปิ๊บปิ๊บ เอาเฮ้ยหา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 ย ไปไปเด้อไปเช็ค
นี่
กระต่ายหาย
ไม่หายหรอก
เออ
นี่ไง นี่ไง
โอเค
คือมันมีห้าคืนอ่ะเขาบอกเราต้องทำงานห้าคืนอะเขาจ้างเรามาห้าคืนอ่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นคืนที่สองคืนแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก คืนสองมันก็เริ่มจะเดินเพ่นพ่านแล้วเลยตกใจนิดหน่อย เฮ้ย เข้ามาใกล้แล้วล่ะเตรียมตัว
นี่ใกล้แล้ว
โผล่มาเลย
เขาเห็นคนปิดประตูอย่างไวอะ
เฮ้ยเราว่ารอบนี้ W สั่งเรานิ่งสุดแล้วนะ
เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบ
นั่นแหละนั่นคือนั่นคือกระต่ายชื่อบอนนี่
กระต่ายกระต่ายเป็นหุ่นยนต์เพื่อนรัก
ๆเอ้า มึงก็กระต่ายเหรอ
กระต่ายกระต่าย
กระต่ายสิ
นึกว่าหมี
นี่ไงมีอยู่นี่
ไอ้รูปที่เราแปะในใน
มีกระต่ายมีไก่แล้วก็มีอะไรนะหุ่นยนต์สัตว์ร้ายชื่อฟ็อกซี่
หมาป่า หมาป่าหมาป่า
หมาหมาจิ้งจอกแล้วก็หมี
อ่า
ใช่
ก็แพตตี้ทำสื่อมัลติมีเดียก็ศึกษาพวกนี้ไว้เผื่อวันหนึ่งจะได้ทำไอ้ตัวพวกนี้
อันหนึ่ง
เดินไปเดินมาหน้าตาหลอนๆ
หึ
อย่าทำ
ไม่เหรอ
แบตรถมวบๆเลยนะ
หกสี่นาทีสี่แล้วน่าจะ ไหวน่ะ
ก็มันอยู่ตรงนี้
อยู่อีกเหรอ
โห
<laughs> มันอยู่ตรงนี้
ไม่อยู่แล้ว
อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไก่ใกล้มาแล้ว
ทำหน้าแบบว่าไอ้นี่มากไป
กระต่ายอยู่ห้อง โอเค
ทำไมตานี้มันโชคดีแปลกๆวะ
แพตตี้มาช่วยไง
นั่นนี่
หรือว่าแพตตี้จะเป็นเทวีแห่งเกมสยองขวัญ
ผ่านได้เลย
เราอัดไว้ป่ะเนี่ย
อัดอัดไว้อัดไว้อัดไว้
ไป
โอเค
คืออะไร
คือเล่นไม่ผ่านเลยไงแพตตี้
คือเราเล่นคืนสองไม่ผ่านตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ
เล่นมาสองวันแล้วไง
เขาแพตตี้มาเรียก
อย่างฉลุยอ่ะ
นั่นนี่
จริง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอย่างนั้น
ลืมไป
นั่นนี่อย่าทักอย่าทัก
เราเป็นอาถรรพ์นะ
อย่าทัก ถ้าผ่านถ้าผ่านคืนนี้เนี่ยขอเชิญแพตตี้สู่คืนที่สามด้วยด้วยกัน
ตายแล้ว
<laughs>
อัดต่อเลย
อ๋อไอจูนได้ไหม
ฮะไอจูน
ไอจูนการ์ด
ตีห้าแล้ว
ปิดปิดเลยไหมปิดเลยไหม
ยังยัง
มันตีห้าแล้วนะ
เอา
เฮ้ยเอาปิดปิดก็อยู่มั้ง ดีกว่าตายอ่ะ
ปิดปิดปิดไปเลย
ปิดไปเลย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 
เราไปลุ้นไปลุ้นตอนไฟดับ โอเคปล่อยเมาส์ ปิดจมูกก่อน
เฮ้ยเราเปิดออกไปอ่ะ
อะไรเนี่ยนั่งรอ
เสียงมาแล้ว
ไม่มีอะไรก็คือว่าอย่างที่บอกก็คือพวกเราอะระแวงกันไปเองไงแพตตี้คือเกมมันอย่างนี้ยแหละแต่ว่าคือเกมมันไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าแบบ
เฮ้ยจะทันไหม หรือว่าจะลองเปิด
เราก็อยู่กับความ
ห้าม
ปิด
หลอนไง
สติ
ข้างเดียวก็พอ
ไม่ได้ครับมันมาสองทางเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือตอนนี้วางเมาส์แล้ว
ก็ปิดข้างเดียวแล้วเช็คไม่ได้เหรอ
เออนะ
เฮ้ยอย่าเลย เฮ้ย
โอ้มาแล้ว
โอ้ยชิ
เดี๋ยวก่อนเปิดกล้องก็ยิ่งแบตหมดสิ
โอ้ยรู้เลยหกโมงแล้ว
ไหนหก
ลุ้นลุ้น
สาม
เธอยังตีห้าอยู่เลย
สอง
กลับ
หนึ่ง
เอาละนี่คือความสุขสนานที่สุดในตอนเล่น
โอ้ย
แบตหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
ต้องอยู่กับความมืดมิด
อ้าวรอด
เฮ้ย
เอ๊ะเช้าแล้ว
จับแพตตี้เร็ว
ผ่านเฉยเลย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
จับแพตตี้เร็ว
นี่ไม่ผ่านมาสองวันเลยนะ
คืนที่สามต่อเลย
เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยงง
มาคืนที่สามต่อเลยหมดไม่นานหรอก ก็เหมือนเดิมคืนที่สามงานเรายังไม่หมดวันศุกร์ละไอ้วันพุธละ
โอ้ย
เกมที่มันลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่แต่เราก็ซื้อมาราคาเต็ม
ใช่ใช่แล้ว น้องสาร
อ้าว ไก่หายแต่เติม
ใจหาย
เดินมาอย่างเร็วเชียว
เขาบอกด่านนี้คือมันจะโผล่มาเร็วมากทั้งสองตัวเลย
ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
ไม่มิ้วคอก่อนเนาะ
มันมิวไม่ได้แล้วอะ
เอา
ก็มิวคอแต่แรกเลยไง
สรุปแล้วคือเราจะต้องโดนมารังควานไปตลอดคืนเหรอ
ครับ
แล้วเราไม่มีพวกไฟสำรองอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่น่ามี
ร้านไม่ให้ร้านงก
เนี่ยไก่อยู่นี่แล้ว
กากว่ะ
โอ้โหมาเร็วมาก
ทำงานแบบนี้แต่ไม่มีไฟ
ทำงานอย่างเงี้ย คืนละสามร้อยบาทอะ ชีวิตแย่
ก็เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำไง
ใช่
สามร้อยบาท
อะรอ
อ่ะ
สนใจหาเงินไปกินคุโรดะไหมไปทำร้านอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ ทำร้านนี้ฉันฉันทำอย่างอื่นดีกว่า
ใครได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม ไฟดับแล้วอะ กล้องดับอีกแล้วกล้องเพี้ยนอีกแล้ว
หืม
เมื่อกี้กล้องมันดับไป
เพลงมาแล้วอ่ะ
แบบ
โอ้ยจะก่อนทำไมตกใจหมด
ให้ให้ให้ฉันได้คลายเครียดหน่อยนะ
เขาบอกว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆอ่ะคืนที่ห้าจะมีคัพเค้กให้เรากิน
ก็เป็นสวัสดิการดีๆ
ฮะ
เป็นสวัสดิการดีๆที่ ไฟดับอีกแล้ว
ใครใครมาคุยอะไรอยู่
โอ้ยหนาว
เสียงมันใกล้เข้ามาแล้วทำไงดี
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ เราเราพยายามทำพยายามลดความเครียดของคุณผู้ชายอย่างเต็มที่ อย่าลืมนะครับเครียดเมื่อไหร่แล้วครับให้ลองนิโกะนิโกะนี้
เอาสิ
ติดตามเสียงตะลอร้องนี้กว่านี้ได้ในเทปที่แล้วนะฮะ
นิโกะนิโกะนี่
รอตลอตลอ
เออเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เป็นทีมปิด
แล้ว
เดี๋ยวไว้เป็นทีมปิด
เฮ้ยทำไมคราวนี้พี่ต่ายพี่ต่ายไม่ออกมาเลยนะ
แล้ว
ดีแล้ว ฟ็อกซี่ออกมาแทนนะ เออหรือว่าคืนนี้เราจะผ่านไปได้อย่างมหัศจรรย์
เฮ้
เฮ้ยต้องเช้า
เป็นเรื่องมหัศจรรย์
ขอกลับแพตตี้เถอะถ้าผ่านแต่คืนนี้ไป
ต้องเช้าพรุ่งนี้ ต้องกลับแพตตี้แล้วล่ะ
เอ๊ะ
เราซื้อเกมนี้ให้แพตตี้เล่นเลยอ่ะ
แพตตี้บอกจะไม่ตัด
ไม่ ไม่มีเงินแค่นี้ก็ไม่มีเงินแล้ว
เอ้ยเราซื้อให้เลย
ซื้อให้เลยเหรอ
แพตตี้บอกว่าเอาเงินมาดีกว่า
เออเอาเงินมาดีกว่า
เฮ้ยมีเรื่องมีเรื่องสนุกแล้วอ่ะมีเรื่องสนุกแล้วมีเรื่องสนุกแล้วมีเรื่องสนุกแล้ว
คือ
ชั้น stage หายไปหมดสามตัวเลย
เออ หายจากตัวเลยเหรอ
มันไม่ควรหาย
หาหมีให้เจอด่วนเลย
ฉันเปิดกล้องนานเกินไปละ
ไก่มาขวาแล้ว
ใช่ใกล้มากด้วย
ตัว ก็ตายยัง dining room อยู่ โอ้เสียงมาเสียงมา
ฉันฉันได้ยินเสียงแปลกๆหมีหมีจะมาจากทางไหนแต่รอพอพอจะมี
โอเค
ขวา
ข้อมูลไหม
บอก
หมีมาขวา แต่เสียงเกมมันเหมือนเสียงหมีอ่ะ
ไม่ใช่เสียงเขาห่าวใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มี
รู้สึกว่าหมีมีลำดับในการเดินของมันนี่
ฟ็อกซี่เริ่มโผล่หัวนะ
หมีมันจะเดินแบบจาก show stage ไป dining area ไป restroom ไป kitchen ไป East Hall เราก็ไป
โอ้ยเยี่ยม
East Hall Corner แล้วก็
ไม่รู้อะ
แล้วก็มาเจอที่ออฟฟิศเลย
ฉันฉันจำฉัน
East
ถึงขนาด
จำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
ถึงถึงขนาดรู้รู้แล้วเลยเหรอเนี่ยว่ามันไปทางไหนมาไหน
เปล่าเปล่าเปล่าวิธี
เราเล่นจนวิเคราะห์ไง
บอกวิธีมีบอกไง ว่ามันจะไปทางไหนได้ไง
อืม
ข้อมูลเป็นสิ่ง
ขนาดอ่านมาแล้วยังไม่รอดเลยอ่ะ
เราอ่านแต่เอาเอาอ่านแต่รออย่างเดียวเลยพวกเนื้อเรื่องอ่ะ
ตีสี่แล้ว
ทำไมเรารู้สึกว่ามันจะรอดไปได้
ลุ้นค่ะลุ้น
อย่าฟุกฟุกวะ
อย่าพูดสิ
อย่าพูดใช่ใช่อย่าพูด หรือว่ากลยุทธ์การเปิดไฟไว้แล้วเอาเฉพาะหน้ามันจะเป็นทำได้ดีกว่าที่คิด
มันเหมือนมีเสียงเพลง
ได้ยินเลยป่ะ
ได้ยิน
ได้ยินดีได้ยิน
ได้ยิน
ไม่ไม่ต้องไปกดมันแล้ว
แกรู้ใช่ไหมว่าฉันอยากจะกดอะไร
อ่า
ทำไงดีวะกล้องก็อยากเปิด
เฮ้ยเราเอะใจว่าฟ็อกซี่จะวิ่งมา
ปิดก่อน ปิดก่อนเพื่อไม่ใช่ปิดก่อนเพื่อเตรียมเช็คกล้องในงานมาอยู่ใกล้อันนึง
เอา
แล้วก็ปิดอันนี้
ไม่มีเลยอ่ะ
เปิดอันนี้เพื่อเช็คกล้อง
โอ้โห เฮ้ย โอ้ย
อ่ะหมี
โอ้โหมาเร็วมากอ่ะ
กระต่ายนะไม่หมี
อ้าวกระต่ายเหรอ
ใช่
กระต่ายกระต่าย
แยกไม่ออกค่ะ
คือก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือหมี
เขาตกใจคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหน้ามันให้ หาหน้ามันให้แป๊บนึง
ทำไมแพตตี้นิ่งขนาดนี้
ทำไมล่ะ
แกว่าเอาจริงๆเนี่ยหลังๆนี่แทบจะดูกล้องไม่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่
น่าสิ
หลังๆคือต้องแบบต้องต้องคิดเร็วคิดไอ้กดเร็วแล้วไปเร็วอ่ะ
หรือว่าการดูกล้องจะเป็นความบรรลัย
คือแต่ไม่ดูก็ไม่ได้เพราะสำคัญที่ฟ็อกซี่
คือคือมันจะดูได้แค่ช่วงแรกไงช่วงท้ายๆแบบว่าช่วงแบบใกล้ใกล้จะหกโมงใกล้ตีห้าหกโมงอย่างเงี้ย ต้องแบบไอ้นั่นเร็วมากอ่ะต้องแบบ ใช้ไฟเอาอ่ะเพราะไม่งั้นก็ต้องแบบปิดทั้งสองทางแล้วเปิดดูอ่ะ กรณีสุดท้ายเลยทีเดียว
เสียวจริง
ไม่มีปืนเหรอยิงมันเลยได้ไหม
<laughs> ขอให้เป้าตุ๊กตา
อ่ะ
เราเราเป็นเด็ก
อันนี้คือพี่
อันนี้กระต่าย
ตาย
หน้าตาดูใจดีเหมือนกันนะ
ไก่
อืม น่าดูใจดี
เป็นมิตรดี
นี่ใจดีแล้วเหรอ
แปะทำไมเนี่ยวันนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
หน้าตาก็ดูเป็นมิตรดีนี่
อ่ะเฮ้ยเรา
ไก่อะไรนะคะคุณโรเลยอะ
เราแปะภาพผิดอ่ะเดี๋ยว แปะภาพผิดแป๊บนึงต้องแปะภาพนี้
มีฟ็อกซี่ มีฟ็อกซี่ไหม
เอากระต่ายอ่ะ
เราว่ามันก็ดูเป็นไอ้นี่นะ ตัวการ์ตูน ทรี ดี สไตล์แบบว่ากึ่งกึ่งตุ๊กตา something
ตุ๊กตาสองปี
เฮ้ย ร้อนตลอด
อ่ะพี่หมาป่า
หรอ
พี่ฟ็อกซี่
โอ้ยโอ้ย จะกดปิดนั้นกดขยายจอโอ้ย
ลาก่อย
ต้องการอะไร เฮ้ยมีตัวเป็นหมาป่าด้วยอ่ะ
อ่ะเราแปะครบ ใช่
ใช่ใช่หมูป่าใช่หมูป่า
มันโผล่หน้าแบบนี้ด้วยนะ
แห่
โอ้ย
อ่ะนี่ตัวรับที่
ใช้ไอ อาร์ ซี อ่ะแล้วมันแบบภาพขึ้นมาเองเลยอ่ะ
ตัวรับที่บริษัทที่ยังไม่เจอ
ตัวรับด้วยเหรอ หาย
โกลเด้นเฟรดดี้เหรอตัวลับ
คือมันจะโผล่ในออฟฟิศเลย
อืม
<laughs> โอ้โหไปเลย
วิธีวิธีหนีคือให้ไปเปิดกล้อง
เฮ้
เปิดกล้องปุ๊บมันจะหนีมันจะหนีไป
เฮ้
สลับกันไงปกติคือถ้าต้องปิดกล้องปุ๊บมันจะโผล่มาใช่ไหม
นี่มันจะดักเราทุกทางเลยเหรอ อ้าวตีสองแล้วต้องนอนแล้ว
ต้องนอนแล้วจะนอนหลับไหมเนี่ยตลอดแปะทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
อัน อันนี้คือเงินที่เราจะได้ จากการทำโอทีนะ
แต่จริงๆคืออยากบอกแพตตี้ไว้ก่อนว่าเราเล่นกันมาสองคืนเราไม่ผ่าน พอแพตตี้มาแล้วก็ผ่านอย่างมหัศจรรย์
สุดยอดอ่ะ
อะไรด่านสามไม่ผ่านเนี่ยต้องหาคนมาเพิ่ม
ใช่ไปเรียกคนมาให้เพิ่มเยอะที่สุด
โอ้ ตลอด spoil อ่ะ
เออ
เฮ้ย
ใช่ต้องต้อง
spoil มันก็ทำให้ผ่านไม่ได้อะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จบเคปเทปอะไรนะเทปผ่านคืนสองแค่นี้ก่อน
เราก็ต้องปิดปิดรายการเหมือนเดิมใช่ไหม
แต่แต่ไอคลิปสุดท้ายเราไม่ได้อัด
ปิดรายการปิดรายการ
แป๊บนึงนะจะจะไก่กระตุก ฮัลโหล
ฮะ
test
อ่ะ
กระตุกมาก ฮัลโหลสวัสดี
จะไก่กระตุกสวัส
โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย
นี่คนนี้ของเจ้านะ
ดีก็นี่ก็นี่
นี่ก็นี่
เย้
ขอให้รอยยิ้มของเรา
เออ
เย้
แทนปุ๊กตาด้วยเธอ
เย่ไปนอนแล้วฝันดี้
เย
ค่ะบ๊ายบาย
เอ
บ๊ายบาย